สวัสดีค่ะพวกเรา อ่ะมาตอนนี้ก็เป็น EP 2 แล้วสำหรับแปลรัก part 2นะคะ ก็ EP ที่แล้วก็จบไปคือจบไงวะ EP ที่แล้ว
งานปาร์ตี้
งานปาร์ตี้คือนับ1ถึง10 ลืมตาขึ้นมาแล้วเป็นคิวเนาะแล้วก็จบแบบนั้นนะคะ แล้วก็ตัวอย่าง EP นี้ก็จะเหมือนกับโอเอ๋วจะบอกเต๋ว่าอยากย้ายภาคเนาะอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยววันนี้เราไปอย่างรวดเร็วเลยนะคะ ไปดูเลยค่ะ
เข้าภาคแล้วเป็นไงบ้าง ชอบปะ
ชอบดิ
ปี2แล้วเนาะ
มึงรู้ปะ
เราผ่านไป1ปี
สมัยมัธยมอ่ะกูถามมาตลอดเลยว่าก็อยากเป็นนักแสดงอ่ะทำไมต้องมานั่งเรียนวิทย์เรียนคณิตอะไรพวกนี้ด้วยวะทำไมถึงไม่ได้เรียนอะไรที่อยากเรียนเลย มาก็บอกว่าให้รอเข้ามหาลัยก่อนนี่กูเพิ่งเก็ตที่มาพูดอ่ะตอนที่กูเรียนกูแบบโคตรฟินอ่ะมันเหมือนกูรอคอยการเรียนสิ่งนี้มันนานมากๆคือฟินจนแบบน้ำตารื้นอ่ะ
มึงนี่แม่งโคตรเนิร์ดเลยวะ
ไอ้เนิร์ด
มึงนั่นแหละเนิร์ด
ไอ้เนิร์ด
เต๋เขาสนิทกับรุ่นพี่เนาะ
ถามจริง ไม่รู้จริงเหรอ น้องแม่งกลับมาจากโรงเรียนทุกวันแม่งมีรอยช้ำอย่างเงี้ยไม่รู้จริงเหรอ คิดว่าหนูบ้าเหรอ ไม่หนูถามว่าคิดว่าหนูบ้าเหรอ หนูพูดกับพ่อดีๆมากี่รอบ
นี่พี่ขิมนี่มันเก่งเนาะนี่ขนาดดูนิดเดียวยังแบบอินตามได้เลยอะ
ใส่หน้าคืออะไร
กูก็อยากเห็นมันเล่นประกบพี่ท็อปในทีวีเหมือนกัน
คิดว่าหนูเป็นบ้า
แต่แม่ง
พ่อคิดว่าหนูเป็นบ้าใช่ปะ
cast ไม่เคยผ่านเลยวะสุดยอด
คนที่ใจรักเนาะมึง
มีผู้ชายมารุมดูด้วยเหรอเนี่ยเขินจังเลย
ก้อยแหละ
โอ๊ยสกปรก
อ๋อที่เขาจะไปบ้านคิวกันที่เราเห็นในตัวอย่างใช่ปะ
ไหนพี่
ฮะ
ผมมีนัดแล้วว่ะขอโทษทีครับ
ไลฟ์เยอะเหลือเกินนะมึงอ่ะ
เออพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มา
เต๋วันก่อนบอกว่าไม่กินเหล้าเพราะมันขมใช่ปะเนี่ยวันนี้มีแบบหวานๆด้วยนะเอาปะ
เฮ้ยอร่อยนะอันเนี้ยเออกินดิอร่อยนะ
ซะหน่อยซะหน่อย
ความชวนกินเหล้าเนาะ
ไม่เป็นไรอ่ะพรุ่งนี้มีเรียนเช้าอ่ะ
โอเค
ไหนมึงบอกหวานว่าขมปิดเลยคิว
เออแล้ววันนี้นอนไหนอ่ะน่าจะกลับไปนอนหอนะ
เอาได้ไหม
ถอดรองเท้าก่อน
พูดจีนไหมพอแล้วพูดจีนคล่องนะ
ใจเย็นใจเย็น
想睡觉睡了，不想睡觉。
แหม เมาแล้วพูดจีนคล่องเลยนะมึง คืนนี้มึงนอนนี่แล้วกันนะจะได้ไม่อ้วกเลอะเตียง
你又有了，明天别去上课了，
คล่องมากมึง
再要钱吧，可以吗？
อุ้ย
可以吗？可以吗？
อืม เคย
แพ้อะ
เมาขนาดนี้กูจะทิ้งมึงกลับหอได้ไงอะ
ว้าย คาใจเตะหนึ่ง เนาะ มีรอยสัก
ทำไมอ่ะ
ฉันคิดว่าเขาไม่ชอบหรือเปล่า
ก็น่ารักดีนี่ คิดว่าตามเพื่อน
อืม อ๋อนี่ไง1 ปีเหรอ อุ๊ยมีควันลอยขึ้นเลยอ่ะแบบโฆษณาเลยอ่ะ ซุปกิมจิร้อนๆกินซา จะได้หายแห้ง
ไม่อยากไปเรียน
เพราะเขาอยากย้ายภาคใช่ไหมล่ะในตัวอย่างบอกอ่ะ
ว้าย
เป็นไรอ่ะ เล่นไม่ได้เหรอ
อย่างกูเนี่ยนะเล่นไม่ได้
อืม
ให้ถามใหม่อีกรอบเอาไหม
อืม
ไม่คือเขาแค่บอกว่ากูเนี่ยหน้าแก่เกินเด็กม.ปลายแล้ว หน้ากูก็แบบว่าดูไม่ค่อยฉลาดดูไม่น่าเชื่อถือ เดี๋ยวแบรนด์เขาเสียหายอะไรเงี้ย กูเลยช่างแม่ง
เฮ้ย พูดขนาดนั้นเลยเหรอ แรงไปปะ
ไม่มึงธรรมดาเอาจริงๆเดี๋ยวมึงสองคนเนี่ยเดี๋ยวมึงกับโอเอ๋วก็โดน อย่าคิดมากอ่านบทไป
น้องโอเอ๋ เชิญเลยครับ
ครับได้ครับ ดื่ม2แก้วเลยช่วงนี้เรียนหนักเหรอครับ
คัดครับ คือไงดีอะ ตอนน้องไม่พูดอะก็ดูดีอยู่นะ แต่พอเล่นแล้วมันดูแบบ สาวอะ ช่วยเล่นให้ดูเป็นผู้ชายมากกว่านี้หน่อยได้ไหม พี่อยากได้มูดแบบเป็นแมนจีบหญิงอะ
แล้วกูบอกตัวเองตลอดนะ ว่าไม่ว่ามึงได้บทอะไรเนี่ยต้องทำให้เต็มที่ แล้วกูก็ทำเต็มที่ กูอยากทำให้มันเป็นอาชีพได้จริงๆ ที่มันเลี้ยงกู เลี้ยงพ่อแม่กูเลี้ยงครอบครัวกู มึงรู้ไหม ไอ้ท็อปเนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์มือถือตัวเดียวนะ มันดาวน์บ้านที่พระราม 9ได้แล้วนะคะ กูนี่ cast อยู่นั่นน่ะ cast ไม่รู้ cast ยังไงละ เล่นไปสมทบไปกูซื้อได้แค่หลังคาบ้านไอ้สัส
ตอนเล่นน่ะ พี่เขาชมกูด้วยว่าธรรมชาติดี แต่แม่งก็ไม่ได้อยู่ดี
เนี่ยมันครั้งแรกปะ
อืม ก็โอเคแหละ อย่างน้อยพี่เขาก็ชอบ แล้วเขายังบอกว่าคราวหน้าให้ไป cast อีกด้วยนะเว้ย
ถ้าพูดอย่างเงี้ยครั้งหน้าต้องได้แล้วนะ ครั้งไม่ได้นี่วีนนะ
แล้วมึงอะเป็นไงบ้าง
เขาบอกให้กูเล่นเป็นผู้ชายขึ้นน่ะบอกกูสาวไป
แล้วมึงโอเคป่ะ
กูก็เข้าใจเขานะ เขาก็อยากได้นักแสดงที่ตรงบทบาท ก็กูเปลี่ยนบุคลิกเนี่ยที่เขาต้องการไม่ได้อะ
โอ้ กูชอบที่มึงเป็นแบบนี้นะ แล้วกูก็เชื่อว่า ยังมีคนอีกเยอะที่ชอบมึงที่เป็นแบบนี้เหมือนกัน เป็นไรปะเนี่ย
กูว่า กูอยากย้ายภาคอะ
ฮะ
กูว่า กูไม่เหมาะกับการเป็นนักแสดงอะ กูอยากเรียนโฆษณามากกว่า
เฮ้ย เดี๋ยว แล้วที่เรามานั่งติวกันอะ ที่มึงอยากเข้านิเทศ ก็เพราะมึงอยากเป็นนักแสดงไม่ใช่หรอ นี่มึงเพิ่งเข้าภาคได้3 อาทิตย์เองนะเว้ยมึงจะย้ายแล้วหรอ
ก็กูไม่รู้ว่าเรียนจริงแล้วมันจะยากอะ ตอนแรกกูคิดว่ามันสนุกอะ แต่มันยิ่งเรียนมันยิ่งยากอะ
มึงจะเรียนอะไรมันก็ยากหมดแหละ
แต่ถ้ามันยากแล้วกูอยากเรียนอะ ทำไมกูจะไม่สู้ แต่นี่กูตั้งคำถามตลอดอะ กับการที่กูต้องเป็นคนอื่นอะ แล้วกูอึดอัดทุกครั้งที่กูต้องแสดงอะ
มึงสู้ไม่สุดเลยเว้ย
มึงกูสู้แล้ว กูพยายามแล้วจริงๆก็ที่กูไปแคสวันเนี้ย
เพราะว่ามึงกูสู้แล้ว
เพราะกูจะสู้ให้สุดไง
ไม่เว้ย มึงสู้ไม่สุด มึงดูอย่างพี่ขิมดิ ไอ้เหี้ยแม่ง cast ไปเลย100 ครั้งอะ แม่งก็ยัง cast อยู่เลย มึงเพิ่งไป cast มาครั้งเดียวเองนะ
แต่ครั้งเดียวมันก็ชัดแล้วไง ว่ากูไม่ชอบจริงๆแล้วอีกอย่าง กูก็ไป sit in คลาสโฆษณามาแล้วอะ กูว่ากูชอบอะ
Sit in อะ
ก็ตอนนั้นกูว่างอะ กูก็เลยไปนั่งเรียนกับพวกไอคิว
อึดอัดว่า
อ๋อ พวกไอ้คิวอะ
มึง เรียนศิลปะอะ ถ้ามันไม่มีพรสวรรค์อะ มันก็ไปได้ไม่ไกลปะ คือกูลองคิดดูแล้วว่าสิ่งกูทำได้ดีอะ หรืออย่างน้อยกูก็มองว่ามันเป็นตัวกูมากกว่า ก็คือการตลาดการทำธุรกิจการขายของอะ กูเรียนแอดจบไปอะ ถึงกูไม่รู้จะทำอะไรอะ กูก็กลับไปทำรีสอร์ทที่บ้านได้ไง
มึงไม่เคยอยากทำรีสอร์ทที่บ้าน มึงคิดดีแล้วใช่ไหม
ปวดหัวมากเลยอะมุมเนี้ย
คิดมาสักพักแล้วอะ กูขอโทษ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ถ้ามึงไม่ใช่มึงก็ ลองเรียนก่อนก็ได้ แล้วถ้าไม่ใช่ก็ค่อยกลับมาเรียนการแสดงไง เลิกร้องไห้ได้แล้ว พอแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เป้าหมายของเราอะกลุ่มลูกค้าคือวัยทำงานเว้ยดาราเด็ก ไม่น่าโอเคอะ
แต่กูว่านะ ดาราวัยรุ่นดีกว่าวะ คือถึงกลุ่มเป้าหมายแล้วอะจะเป็นวัยทำงานเว้ยแต่ตัว product เราอะมันเป็นน้ำอัดลมอะ ซึ่ง มึงก็แค่เลือกดาราวัยรุ่นที่แบบดังๆหน่อยอะ ที่เคยเล่นหนังหรือละครช่องอะไรเงี้ย
พี่ท็อป
เออ ประมาณนั้นอะมันก็จะตรงกับกลุ่มลูกค้าที่เป็นวัยทำงานใช่ปะแล้วก็จะได้ตลาดของวัยรุ่นด้วยมึงจะได้สองตลาดเลย
โอเคงั้นก็ตามนี้นะ
เคาะเลยโอเค
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนั่งนี่เลยนั่งนี่เลย
คือเตะมันคาใจ
พี่ครับขอข้าวเพิ่มที่หนึ่งครับน้ำด้วย
เป็นไงบ้าง
ดีขึ้นแล้ว
ตอนที่ดู IG Story เหมือนดู IG Story
โทษทีนะมาช้า ติดทำงานกลุ่ม
ประมาณนั้นอารมณ์คุณ
ไม่มีคนอยู่ในความสุขมึงอะ
หนึ่งสองสาม
ได้
เป็นอย่างนี้ที่ไรก็เป็นอย่างนี้ทุกที
โอเอ๋วเขาสายแบบสาย entertain สายมีความสุข สายโซเชียล
พี่ IG อะไรกันบ้างครับจะได้แท็กไป
สายชีวิตอะมึง
มาเดี๋ยวพี่พิมพ์ให้
มันเป็นคนเต็มที่กับชีวิตมันอะ กับความฝัน
อ่ะ พี่แท็กเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ฟอร์มมาด้วย เดี๋ยวไปฟอร์ม
เคมีตรงนี้เคมีตรงนี้อะเคมีตรงนี้แปลกๆ ยังไงอะ
ทำไมถึงย้ายอ่ะไม่ชอบหรอ
มันยากอะพี่ ก็เลยเลือกเรียนที่ตัวเองทำได้ดีกว่าครับ
โอ้ย มันเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กๆนะพี่เลาะเลาะแหละแหละเปลี่ยนความชอบไปเรื่อยอ่ะ นี่เพิ่งไป cast มาครั้งเดียวก็เลิกชอบการแสดงแล้ว
อันนี้ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้
รอบเดียวเองนะ
ทำแบบนี้ไม่ได้
คือที่แคร์รอบเดียวเราเลิกอะครับ เพราะว่าแค่รอบเดียวอะมันก็ชัดเจนแล้วว่าผมไม่เหมาะกับการแสดง
ละเอียด
ผมกลัวมันจะไม่รู้ตัวจริงๆอะดิพี่
เก่งโก้
นี่ถ้าย้ายภาคอีกทีนี่จบไม่ทันเพื่อนนะ เพื่อนจบไปก่อนแล้ว
เราต้องแคสไม่ผ่านอีกกี่รอบหรอ มันถึงจะดูไม่หล่อแหละในสายตามึงอะต้องเป็นร้อยๆรอบแบบพี่ขิมปะมึงถึงจะพอใจอะ
โอ้วงแตกเนี่ย
พี่ผมขอโทษผมไม่ได้ตั้งใจ
มึงพูดเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
เอ้ยเอ้ยไม่เป็นไร กิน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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเสร็จนี้แล้วเดี๋ยวเราไปกินปังปิ้งตรงนู้นอร่อยมาก
ดี
กิน
ใช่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 เดี๋ยวไปด้วยกันทั้งคู่นี่แหละ
กินเร็ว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 อร่อยอันนี้อร่อย
รีบกินเลย
มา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 
กูเจ็บสุดอะตอนเนี้ยแต่กูต้องทำให้เพื่อน
อืม
กิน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 
มึงว่าใครเดี๋ยวมึงว่าใครไม่โอเคกูไม่โอเคกับเต๋เต๋เริ่ม
มันก็ได้สองมุมที่ว่าเขาแบบเขาเหมือนเขาโดนยิงอ่ะ
อืมก็เข้าใจ แต่แบบความเป็นแฟนกันอะไม่ควรมาด่าไม่ควรมาว่ากันต่อหน้าคนอื่นไง
อืม อืมอืม
โอ้ไม่โอเคมากๆเลยอะที่เต๋แบบว่าโอเอ๋วต่อหน้าคนอื่นอะแล้วว่าไม่ดีด้วยนะว่าจนถึงแบบ เดี๋ยวก็ไม่จบทันเพื่อนหรอกอะไรอย่างเงี้ยมันเรียนตามเพื่อนมันเหลาะๆแหละๆโอ้โหมึงมันไม่โอเคการกระทำอย่างเงี้ยไม่โอเคแต่ว่าเต๋มันเป็นคนที่ชอบพูดแล้วไม่คิด
อืม อืม
เนาะเหมือนใน part หนึ่งมันก็เป็นคนแบบนั้นนะพูดไม่คิดอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายหวยมาลงที่โอเอ๋วเพราะโอเอ๋วก็หลุดปากแบบ
อืม
ไปว่าพี่ขิมว่าจะต้องให้กูเป็นเหมือนพี่ขิมเลยเหรอต้อง cast 100 กว่ารอบมึงถึงจะพอใจอะไรอย่างเงี้ยโอเอ๋วเขาก็มีมุมของเขาก็คือเขา cast ครั้งเดียวเขาก็รู้แล้วไงว่ามันไม่ใช่
พอตอนนี้มึงเห็นเพื่อนมึงเรียน ad มึงก็จะไปเรียนตาม กูพูดผิดตรงไหน
กูไม่ได้ย้ายตามเพื่อน
แล้วเนี่ยเขาไม่ได้สักตามเพื่อนใช่ปะตอนที่ไปปาร์ตี้แดกเหล้าทุกวันทุกวันเนี่ย ก็ไม่ได้ตามเพื่อนใช่ปะมึงรู้ตัวปะตั้งแต่มึงคบเพื่อนเหี้ยเนี่ย แล้วมึงเปลี่ยนไปแค่ไหนอะ
ได้จริงๆกูเป็นคนแบบเนี้ยมึงจะไม่ชอบกูแล้วงี้ปะ
อย่า
ก็อาจจะ เฮ้ย
โอ้ยหัวใจเปื้อนแล้วว่ะ หัวใจเปื้อนแล้ว
มึงคิดเรื่องจะไปเป็นแอร์อะไรมาไหร่
ก็สักพักแล้ว
แต่ก็ยังบอกว่าโดนปฏิเสธก็ไม่เป็นไร ให้สู้ต่อ
มึง บทที่กูได้อ่ะ มันเป็นบทเล็กๆมึงเข้าใจปะ มันเป็นบทตัวประกอบ เงินมันไม่มากพอเว้ย แล้วบ้านกูก็ support กูไม่ไหว ตอนนี้กูต้องให้งานที่มันมั่นคงมาเป็นงานหลักกูไง แล้วเดี๋ยวงานแสดงมาเป็นงานเสริมก็ได้มึงเข้าใจกูหน่อยดิ
ถ้ากูไม่เข้าใจได้ปะ
เต๋เต๋เต๋เงื่อนไขชีวิตคนเรามันไม่เหมือนกันนะมึง
ทำไมทุกคนต้องเปลี่ยนไปแบบนี้ด้วยวะ กูไม่ชอบ
เข้าใจเนาะมันไม่เข้าใจอ่ะ
เต๋ คนมันมีเส้นทางชีวิตเป็นของตัวเองนะเว้ย
กูเข้าใจทุกอย่างแหละ แต่มันก็เจ็บอยู่ดีอะ
กูสัญญา กูจะรักมึงเหมือนเดิม ไม่มีเปลี่ยนเลยเว้ย
กูก็จะรักมึงไม่มีวันเปลี่ยนเหมือนกัน กูสัญญา
โอ้ยทำไมคำสัญญามันดูน่ากลัวจังวะมึง
พี่อยากให้พวกเราจดความรู้สึก ที่เรามีต่อตัวละครที่เราเล่น
เราเคยสัญญากับโอ้ว่าถึงโอ้จะเปลี่ยนไปแค่ไหน เราก็ยังจะรักโอ้เหมือนเดิม
แล้วหัวแดงแล้วมึง
ตอนนั้นผมไม่คิดเลยว่าเหล้าเว้ยของพี่แฟงเป็นสิ่งที่ทำให้ความรักของเรา จบลง ความรักมันจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงได้จริงๆใช่ไหม
ไม่น่าจะดี แต่เห็นสัมภาษณ์ว่า EP 4คือที่สุด
ก็คืออย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วก็ EP 5อย่างนี้ใช่ไหมที่พี่เห็นใน
กราฟอะเหรอ
เออในทวิตเตอร์เออ
ที่ผู้กำกับทำใช่ไหม
มึง EP 2อ่ะ พี่เชื่อว่าตอนพี่ตัดมาไม่มีซีนไหนที่เรายิ้มเลย เพราะว่าซีนที่แบบมันจะยิ้มได้เราคิดว่าเราจะได้ยิ้มก็คือซีนในอ่างน้ำแต่ก็กลับกลายเป็นบทอ่ะมันไม่ได้ส่งให้เรายิ้มหรือเราฟินกับที่เขาไปจูจีกันในอ่างน้ำอะมึง
แต่เท่าที่ดูที่เขาปล่อยโปสเตอร์โปรโมทที่แต่ละ EP อ่ะ
อือฮึ
มันเหมือนกับว่าจะเซตแบบว่าหลักของการ เรียนการแสดงอ่ะอย่างเช่นอันแรกอ่ะมันจะเป็นละลายพฤติกรรมอย่างเงี้ย
อ่า
อันนี้ก็จะเป็นอะไรนะฉันจำไม่ได้เป้าหมายอะไรสักอย่างเนี่ย
งั้นเด็กนิเทศ
จุดมุ่งหมาย
เวลามาดูน่าจะฟินกว่าใช่ไหม
ไม่เหมือนเขาวางโครงเรื่องอะให้มันไปเป็นตามนั้นอะ
อ
5 EP ก็เป็นเหมือนตามหัวข้อเรื่อง
ื ม อืม
เออ
แล้วแกไปดูมาแล้ว EP 3จะเป็นยังไง
ยังไม่ออกไง
เอาเหรอ
แต่ EP 4น่าจะพีคสุดแต่ EP 3ไม่น่าจะดี ตัดเหมือนจะดีแต่ก็ไม่ดี
เหมือน ใช่ EP 3ตัดมาเหมือนกับเต๋เริ่มสงสัยว่าความรักเรามันจะ ไม่เปลี่ยนแปลงได้จริงๆหรอ อย่างเงี้ยเหมือนมันจะไปส่งให้
แล้ว
EP 4อ่ะ
เหมือนกับเข้าไปเรียนการแสดงไปอะไรด้วยเนาะแล้วก็แบบ
อืมอืม เริ่มได้เรียนลึกขึ้นได้ไปเจอคนลึกขึ้นได้ไปทำอะไรที่มันลึกขึ้น
อืม อืม อืม
และน่าจะห่างกับโอเอ๋วไปเรื่อยๆในความรู้สึกนะไม่รู้อะ EP 2เนี่ยไม่รู้จะวิจารณ์อะไรเลยแต่ฉันชอบบทก้อยนะ ฉันชอบบทก้อยคือจบที่แบบว่าเงื่อนไขชีวิตคนเรามันไม่เหมือนกัน ใช่คนเราอ่ะมันฝันได้เว้ยแต่แบบ มันจะมีสักกี่คนที่ได้ทำตามความฝัน ชอบฝันแล้วก็ได้ทำมันจริงๆแล้วก็ happy แล้วก็หาเงิน ประสบความสำเร็จในชีวิตในสิ่งที่ฝันอยู่ในอันเดียวอ่ะอยู่ในก้อนเดียวมันน้อยคนมากๆเลยและเต๋อ่ะมันเป็นคนที่แบบมันเหมือนเป็นคนเส้นตรงอ่ะ ฉันฝันที่จะเป็นนักแสดงฉันก็ต้องเป็นนักแสดงแล้วก็คนที่อยู่เคียงข้างฉันแต่ละคนก็คือ ต้องเดินไปในเส้นเดียวทางกับฉันและฉันอยากจะจับมือกับเขาไปด้วยกันอย่างเงี้ยแต่พอเริ่มระหว่างทางคนนั้นเริ่มปล่อยมือคนนี้เริ่มปล่อยมือมันก็คงจะเคว้ง เพราะมันก็รู้ตัวอยู่แล้วว่าเส้นทางเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะไปถึงตรงนั้นใช่ไหมมันก็น้อยคนที่จะไปถึงตรงนั้นอะไรเงี้ย มันก็คงเคว้งอะ แล้วมันก็นับถือพี่ขิมมากกว่าชื่ออะไรนะพี่ท็อปอีกอะไรเงี้ยที่มันพูดอะ ก็แต่ EP นี้เสนอด้านเต๋เนาะในความรู้สึกนะ เสนอด้านเต๋ค่อนข้างเยอะ
มันก็เข้าใจได้อยู่นะหมายถึงว่าในความรู้สึกของเตอะนะ
อือฮึอือฮึ
อืมแต่ว่าด้วยความที่ว่ามัน เป็นคนถ้าได้ระเบิดมันก็คือ
มันก็ตูมเลย
เออมันเล่นใหญ่อ่ะ
อืม
อืม
อย่างฉากกินข้าวอะเนาะ
อืม
โอ้โหแบบ ว่า
กินข้าวมันก็เทียบเคียงกับฉากนั้นไงฉากที่ปูนาเราซื้ออะที่ไม่คุยอะแต่คราวนี้คือแรงกว่าคือตรงตรงตรงเลย อืมแต่อยากรู้ว่าเนี่ย ใจอะมันจะมีอะไรไหมใน EP หน้าต้องมีแน่เลย
เออเพราะว่าฉากตรงกินข้าวเนาะแล้วก็โอเอ๋วเอาไปให้แท็ก IG ใช่ไหมแล้วแบบหลังจากนั้นมันมีเคมีบางอย่างที่
แต่โอเอ๋ว
น่ากลัว
ก็เหมือนได้กลิ่นนะโอเอ๋วก็เหมือนได้กลิ่น
การส่งสายตาโอเอ๋วกลับมามันเนี่ยมันมีกลิ่นบางอย่างสำหรับสองคนนี้นะแต่ใจยังไม่ได้มีกลิ่นกับเตนะ
อืมใช่
เนาะแต่ใจมีกลิ่นกับโอเอ๋ว
ไม่รู้ว่า เขาจะใช้เขาเรียกว่าอะไรอะแบบ ก็มันเป็นรุ่นพี่ด้วยอะไรด้วยเนาะ
เราไม่รู้ว่าโจทย์ของใจเนี่ยจะมาแนวไหนนะแต่เราคิดว่าหนึ่งโจทย์แน่นอน และน่าจะเป็นโจทย์หลัก
น่าจะแบบไปปุ้งไปปุ้งใน
ใช่
EP 4อ่ะ
ใช่แล้วก็คิวอ่ะกับกลายเป็นคิวอ่ะไม่มีอะไรเลย
แต่อาจจะมีก็ได้นะ
อาจจะมีแต่ว่าพอ EP 1 EP 2อ่ะเขาตัดออกมาให้เราดูว่าไม่ได้มีอะไรนะคนนี้เพื่อนอะไรอย่างเงี้ย แต่ยังไงมันในคิดว่าน่าจะมีนะ
อ่ะเสื้อที่เป็นประเด็นในทวิตเตอร์
เสื้ออะไรวะ
เสื้อที่วันนี้เขาใส่เสื้อลายใช่ไหมแดงขาวน้ำเงินมันก็จะมีที่เสื้อแห่งความสับสนน่ะ
อ๋อเสื้อของเต๋ใช่ไหม
ที่ว่ามึงรักกูป้าแล้วมันก็นิ่งอ่ะแล้วโอเอ๋วมันใส่เสื้อตัวนั้นของคิวไง
อ๋อเหรอ
เขาน่าจะไปนอนบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยป่ะไม่งั้น
อ๋อเหรอมันมีประเด็นเหรอก็คือที่เราบอกว่าเป็นเสื้อของความสับสนของฝั่งเต๋ใช่ไหมแต่เราไม่ได้สังเกตฝั่งโอเอ๋วซึ่งจริงๆแล้ว
แล้วฉันก็สังเกตว่าที่ไปปาร์ตี้ใช่ไหมสองคนนี้แม่งใส่เสื้อ match กันมันต้องมีอะไรสัก
มันมีความ match กันอยู่ในนั้น
มันมีความ match แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้
แต่การแสดงออกมานี่ยังไม่ได้สื่ออะไร
ฉันว่าสองปมเนี้ยน่าจะมาใน3กับ4
อ่ะใจกับคิว ต้องมาแล้วล่ะต้องมาละอ่ะเดี๋ยวก็ไปติดตามกันเนาะวันนี้ก็วิพากษ์วิจารณ์กันเล็กๆน้อย
ๆปวดหัว
โอ้ EP นี้แบบ มัน feel มันอย่างเงี้ย feel มันอย่างเงี้ยแต่มันต่ำอ่ะเราอยู่อย่างเงี้ยโอ้ยมึงมันไม่มีอะไรฉุดให้เราได้ยิ้มได้เฮฮาอะไรเลย
ทศพร เล่นแล้ว
เล่นแล้วเล่นแล้วเออ